มะพร้าวน่ากินเนี่ย
ขึ้นเอาแม่
<laughs> เอาสิเอาสิตาทนบอกให้ขึ้นเอาแล้ว
ฟันลงได้ไหมพ่อ
เออพ่อแพงพ่อแพงเนาะอยากเอาขึ้นกินแม่
ฟันลงมาเลย
มันว่าสิตัดต้น
พ่อขึ้นพ่อขึ้นมาได้
ฟันลงได้ไหมพ่อ
ขึ้นที่เดียวก็เอาตัว
เออจะกินได้เดียวเอาตัวเอาเดี๋ยวนี้ก่อนเนี่ย
โอ้ ผมกลัวลงไม่ได้เลยแล้ว มันสูงเกิน แต่มันสวยนะด้านบนอ่ะ
กำลังพอกินเลยชิโก
ไปจ้างเขามาขึ้นสัก3 ขวดไป
ใครใครล่ะ
ไม่รู้แล้วบ้านพี่เนาะ
ใคร จะมาขึ้นล่ะ ขนาดคนที่เขาอยากได้มะพร้าวไอ้อะไรมะพร้าวแห้งเขายังไม่กล้าขึ้นเอาเลย แต่ก่อนนะมันจะมีลิงนะ แต่ก่อนมีลิงรับจ้างขึ้นเออลิงรับจ้างขึ้น
ลิงใช่ใช่ ต้นต่ำนี่ก็ไม่มีเห็นไหมต้นต่ำนี่ก็ไม่มีลูก
อืม
ลูกมีแต่ต้นสูงนู่น
อืม
ง่ายๆเราล้มลงมาเลยนี่ได้เลยนะได้กิน
อืม โอ้ยเบิ่งครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะยอดมะพร้าวด้วยนะเนี่ย
เออพ่อก็บอกว่ากินเอาดิถ้าอยากกินคนกินทีเดียวแกก็บอกเลยไงชิโก้เอ้ย
สูงเกิน
เออ นะครับผมมะพร้าว กำลัง
แต่มันสวยนะลูกมันสวยมากเลย
ไปทนเสียหยาแล้ว แต่ทนได้ยาแล้ว
พักก่อนพ่อพักก่อน
เนี่ยก็ได้ยาแล้วถมนี่แหละไม่ถมเนี่ย
วันนี้ลูกมีเพื่อนนะพ่อไม่พักเที่ยงเลยวันนี้
เออ
ทุกทีจะนอนพักเที่ยง
เออนู่นละบ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมง
โอ้ยอยากกินนะเนี่ย ต้นแถวนี้ก็ไม่มีเลย
ไม่มีไปสิขึ้นสิ
มันสูงเกินพี่ผมก
<laughs>
ลัวความสูงด้วย
เออ
เอาสมมติอะขึ้นไปอะไปถึงตรงนั้นแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงอีกอะคราวนี้ เราไม่เคยขึ้นมันยากนะผมว่า
เออ
เอาขึ้นไปถึงตรงใบนั่นอะแล้วเราจะขึ้น
แต่ตอนเด็กๆนะพี่ก็เคยขึ้นต้นตาลนะสูงประมาณนี้แหละ
มันต้องมีเชือกมัดเอวใช่ไหม
เออ
แล้วคล้องกับต้นมะพร้าว
เขาจะตีเขาเรียกว่าอะไรตีบันได ตัดไม้ตีบันไดขึ้นไปเหยียบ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 
ถ้าเป็นทางบ้านผมเขาจะเอามีดไปบากให้เป็นร่องเหยียบขึ้นไปนะ บากต้นเลยเป็นร่องพอให้เท้าเหยียบขึ้นไปได้
อืมมันก็ตายสิ
ไม่ตายบากเป็นร่องขึ้นไป
อืม
<coughs> โอ้แต่ ขึ้นไปสัก2-3 เมตรนี่ก็สั่นแล้ว <laughs> ไม่กล้า แต่ลูกมันสวยจริงๆอยากกินอ่ะ พอเขาขายตามตลาดก็ไม่อยากกินนะ
อืม
พอมานั่งเห็นต้นนี้ดกมาก
<laughs> อ่านกินมะพร้าวพอจะทนหรอจิโก <laughs> FC ครับผม
อยากกินแต่ขึ้นไปไม่ได้
อืมนี่ครับ อ่านกินมะพร้าวพอจะทนแล้ว
นี่จ้างใครก็ได้มาขึ้นให้หน่อยเร็ว40 40
อืมบักสองสาวติ
ให้40
ตอนนี้ก็ เลิกเฮ็ดเวียกแล้วเด้อ ก็ ตอนนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับผมเนาะ ก็เหลือทำคอก <coughs> ทำเล้านะครับ เฮ็ดเล้าเป็ดเล้าไก่ นะครับผมเนาะ ล้อมรั้วเสร็จหมดแล้ว ก็เหลือเฮ็ดคอก ตอนนี้ก็เป็นคนดังอยู่เด้ เดี๋ยวเบิ่งว่าข้อยสิดังไฟติดบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ ควัน นะครับ เป็นคนดังนะครับ เป็นคนดัง ดังไฟผิงนะครับ ดังไฟผิงนะครับผม ยามแมลง อุดยุง อุดแมลงไปจั่งซั้นแหละครับผมเนาะ FC ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศ 4 โมงเย็นกว่าๆ 5 โมง 4 โมง 5 โมงแลง บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับผมเนาะ บรรยากาศบ้านนา อยู่ท่งอยู่ท่า โอ้ ควันคือมาหาข่อยวะ <coughs> มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว 30 แล้วเนาะ ใกล้แล้วตัว ใกล้เลขออกแล้วตัวบัดนี้เฮา พี่น้องเอ้ย ใกล้เลขออกก็ได้ FC ใกล้เลขออกแล้ว โอ้ ควัน ควันทวนๆ ควันไม่ควันแล้วแต่ฟืนอีดีวะ แล้วแต่ฟืนอีดี วันนี้ก็มีจิ๊กโก๋มาเล่นด้วยนะครับผม น้องก็มาเล่นด้วยนะ ก็มาเล่นนำ ตอนนี้ก็ยามมื้อแลงก็มานั่งเล่นนั่งนี่อยู่นี่แหละครับผม นั่งอยู่แถวๆ นี่นะครับผม บายศรีนะครับผมก็ <coughs> ความฝัน ความใฝ่ฝันก็ยังคือเก่านะครับ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆ ในวิถีชีวิตของเจ้าของเนาะ ก็จั่งใดล่ะ มันค่ำแล้วเด้ <laughs> มันได้เวลาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย มันเวลาอย่างนี้ เวลาแก่ <laughs> โอ้ ผู้บ่าวบ้านนามันต้องมีแนวแก้เด้ แก้หนาวเด้ ข้อยว่านะ ผู้บ่าวบ้านนามันต้องมีแนวแก้หนาวเด้ เออ <laughs> มีแนวแก้หนาว มันบ่มีแนวแก้หนาว มันสิฟุ้งซ่านเด้ บัดทีนี้ ก็สิอยากได้เมียเด้ <laughs> เออ นะครับผม ก็ว่าสิลงพักก็ทันได้ลงเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดคอกแล้ว แล้วก็สิจักหน่อยก็เฮ็ดไอ้ล้อมรั้วเสร็จแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกคือเก่าแหละครับผมเนาะ มันยังเหลือหลายอย่างอยู่ที่สิเฮ็ดนะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างค่อยๆแปลงไปแล้วครับผมเนาะ จิ๊กโก๋ก็เพิ่งกลับไปนะครับผม วันนี้ก็สิเฮ็ดผู้เดียวสองคนกับพ่อใหญ่ทนอีกคือเก่าละบาดทีนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศยามผมเนาะ 4 โมงแลงนะครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศบ้านไฮ่บ้านนานะครับผมนี่ครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เงียบ เงียบเหงา จักหน่อยคนก็พากันหลั่งเข้าบ้านบึ้มๆนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมง 3 โมง 4 โมงแลง วันนี้ก็มีตลาดนัดนะครับผม ตลาดนัดอยู่ ตลาดนัดชุมชนนะครับผม อยู่ปากทางเข้านะครับผม จักสิฮู้บ่ฮู้สิกินหยังนะครับผม ค่ำมาแลงมาก็บ่ฮู้สิกินหยังนะครับผม ก็คือสิบ่กินแล้วล่ะนะครับผมเนาะ <coughs> ก็คือสิบ่ได้กินหยังกันแล้วนะครับผม ค่ำมาแลงมาแล้ว ก็คือสิออกกำลังกายนะครับ หลังจากนี้ก็สิออกกำลังกาย แล้วก็สิอาบน้ำนอนเท่านั้นแหล้วพี่ผมเนาะ ก็ โอ้ สิเฮ็ดหยังคือกันนะ ก็สิ มันก็สิ จักหน่อยก็สิไลฟ์อยู่ดอกวะนะ อีกสักพักก็คงจะไลฟ์สดนะครับผม นะ มันบ่มีหยังเฮ็ดเด้ <laughs> ค่ำมาแลงมาก็สิได้หลับได้นอนเนาะครับเนาะ โอเคนะครับผมเนาะ มาอัปเดตมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ วันนี้ก็ล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็นะครับผม เอาต่อไปว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดอีหยังนะครับผม บ่ค่อยได้วางแผนเท่าไหร่ดอกครับผม ผู้บ่าวบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละครับ ผู้บ่าวบ้านนาก็สิแบบเฮ็ด อยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดนะ <laughs> ไปเรื่อย <laughs> โอเคครับผมนะ เดี๋ยวอีกสักพักอาจจะได้ไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดผิงไฟนำกัน โอเค อาจสิจุดธูปขอเลขเฮา ใกล้มื้อแล้วเด้ ถ้าเฮาขอมื้อนี้ มื้ออื่นยังมีเวลาซื้อ เดี๋ยวข้อยสิจุดธูปเด้อ